สีแดงครับขึ้นม้าโยงขวาก่อน ฝั่งสีขาวเดินโคน สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนานครับ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามารับ ฝั่งสีแดงครับผมเดินเม็ด สีขาวเดินเม็ดเช่นกัน สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขึ้นม้าเทียม ฝั่งสีแดงหุบเรือขึ้นหนึ่งช่อง สีขาวก็หุบเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวทิ่มเข้ามา สีแดงกิน สีขาวกินนะครับ สีแดงเอาเรือหลุดไปจับม้า สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยกลับไป สีขาวจึงขยับเรือนะครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกินกลับ สีขาวจึงเดินมาไล่เรือครับ เรือสีแดงถอยกลับเช่นเคย จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริน สีขาวเดินเม็ดนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้โคนโต้ตอบนะครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าไปจับ โคนสีขาวจึงเดินมาไล่ม้า ฝั่งสีแดงนะครับผมเดินเบี้ย สีขาวจึงใช้โคนกินม้าครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ ไปรุก สีขาวใช้โคนกิน สีแดงค่อยใช้โคนกินโคนสีขาวครับ สีขาวเดินม้าอีกตัว ฝั่งสีแดงครับ เอาม้ากินตัด สีขาวครับผมใช้ม้ากินคืน ฝั่งสีแดงครับเอาโคนขึ้นไปไล่ สีขาวเอาม้าไล่เรือครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือตีรุก สีขาวเอาขุนหลบ สีแดงเอาเรือกินเบี้ย สีขาวจึงถอยโคนนะครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวเอาโคนบัง ฝั่งสีแดงครับเอาเรือขึ้นมาผูกกันไว้ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงดันโคนลงไป สีขาวจึงเดินม้านะครับ มาจับโคน ฝั่งสีแดงไม่สนแล้วครับ เสริมโคนไปข้างหน้า สีขาวใช้เรือครับผม กินรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้โคนบัง ฝั่งสีแดงกินโคนนะครับ สีขาวจึงชิดเรือ ฝั่งสีแดงครับผม ตีรุก สีขาวต้องบังคับหลบครับผม และสีแดงปิดเกม รุกจน